รักคำไหนยิ่งใหญ่กว่ารักแม่ รักจริงแท้จะหาไหนไม่มีเหมือน รักของแม่จริงใจไม่บิดเบือน รักของแม่คอยเตือนให้ลูกดี แม่คำนี้มีค่าเกินกว่าพูด แม่เปรียบทูตเชื่อมความรักเชื่อมศักดิ์ศรี แม่อบรมบ่มนิสัยให้ลูกดี แม่คำนี้ลูกรักจะตอบแทน สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนุชจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วย วันแม่เรื่องวันแม่แห่งชาติ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ วันแม่แห่งชาตินะคะ ก็จะตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีนะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมถึงให้วันที่ สิบสอง สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาติคะ เพราะว่าเป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ซึ่งเป็นวันเกิดของท่านนั่นเองค่ะ จึงกำหนดให้วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกๆปีนะคะ เป็นวันแม่แห่งชาติค่ะ และสัญลักษณ์ที่ใช้ในวันแม่ก็คือ ดอกมะลินั่นเองค่ะ ซึ่งมีความหมายว่า ดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่มีสีขาวบริสุทธิ์ ส่งกลิ่นหอมไปไกล และหอมได้นาน อีกทั้งยังสามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปีค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนกับความรัก อันบริสุทธิ์ของแม่ที่มีต่อลูก ไม่มีวันเสื่อมคลายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกิจกรรมที่เราควรปฏิบัติในวันแม่แห่งชาติกันค่ะ กิจกรรมแรกนะคะก็คือประชาชนทุกคนนะคะ ก็จะร่วมกันใส่เสื้อสีฟ้าค่ะ เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี โดยการที่จะร่วมกันถวายพระพรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือการประดับธงสีฟ้าตามอาคารบ้านเรือนต่างๆค่ะ ต่อไปก็เพื่อแสดงความรักต่อแม่ ลูกๆก็จะพา มากราบแม่มีการมอบดอกมะลิให้แม่ และก็เป็นเด็กดีโดยที่ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของคุณแม่นั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ ครูนุชก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำร่วมกับคุณแม่นะคะ นั่นก็คือการประดิษฐ์ดอกมะลินั่นเองค่ะ วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง กระดาษทิชชู่ สอง ด้าย เด็กๆเตรียมวัสดุอุปกรณ์ และก็ทำไปพร้อมกับครูนุชเลยนะคะ อันดับแรกให้เด็กๆดึงกระดาษทิชชู่ออกมาสามแผ่นนะคะเด็กๆ อ่า หนึ่ง สอง สาม หลังจากนั้น ก็นำวางซ้อนกัน ทั้งสามแผ่นเลยนะคะ ต่อไป ก็จะพับขึ้นมานะคะ และก็พับกลับไปด้านหลังค่ะ แล้วก็พับขึ้น พับลง สลับกันไปมาเรื่อยๆนะคะ เหมือนกับตอนที่เรา พับใบพัดนั่นเองอะค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็จะพับครึ่งขึ้นมาค่ะ ให้มันพับ ทับซ้อนกันนะคะ เป็นเหมือนใบพัดเลยใช่ไหมคะเด็กๆ จากนั้น เราก็จะนำด้ายนะคะ เอามามัดตรงกลางค่ะ มัดให้แน่นเลยนะคะ อ่า เหมือนใบพัดเลยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆ คลี่กระดาษทิชชู่ออกทีละแผ่นนะคะ ทำช้าๆ ใจเย็นๆนะคะ ไม่อย่างนั้นกระดาษทิชชู่มันก็จะขาดค่ะ ค่อยๆคลี่ออกมานะคะ เสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้เป็นดอกมะลิที่สวยงามแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆ อย่าลืมถ่ายรูปดอกมะลิของเด็กๆกับคุณแม่ ส่งมาให้ครูนุชดูบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ ครูนุช ต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ